หนึ่งแสน สองแสน สามแสน สี่แสน ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ชุดนี้นะครับ จบที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับคุณอาครับ
ครับผม
อ่า ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเหรียญสิบ บาทนะครับ ปี สองห้าสามสาม แบบนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ประกาศรับซื้อนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ อ่า คุณอานะครับ ท่านนี้ครับ เมตตาผมครับ ลดให้ตั้ง ห้าหมื่น นะครับ จบนะครับ เหรียญนี้นะครับ ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบ แบงก์เก่า เหรียญเก่า พระทองคำ กรอบทอง ตลับทอง เครื่องประดับต่างๆ จิวเวลรี่นะครับ ผมซื้อนะครับ ด้วยเงินสดนะครับ เพื่อนๆ ยังไงนะครับ ผมปุ้นเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ก็ยินดีรับใช้นะครับ เบอร์ติดต่อผมนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง เก้า หนึ่ง แปด หก นะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ โอ พี ไอ อาร์ เอ ที นะครับ หรือจะมาหาผมได้นะครับ ตรงข้ามครับ คลองถมนะครับ เค เอฟ ซี คลองถมนะครับ เพื่อนๆ ยังไงนะครับ ผมก็ยินดีรับใช้นะครับ กับสวัสดีครับ